เป็นสองแบบนะครับ คือตอนแรกหลังจาก 1-0 เนี่ยก็ดูเหมือนกดดันลงไปเล่นเกมรับเยอะ แต่พอ 1-1 ก็ดูผ่อนคลายขึ้น เริ่มกล้าที่จะต่อบอลเล่น แต่ว่าก็ต้องยอมรับคุณภาพด้วยนะครับที่ ท่าเรือเองมาคอร์สด้านข้างมา มีผู้เล่นที่สูงใหญ่จริงๆ แล้วก็เราพยายามที่จะเตรียมตัวมาแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่รอดเหมือนกันนะ ไม่รอดในลูกกลางอากาศเหมือนกันครับ
เตรียมแผนเรื่องลูกกลางอากาศมา โดยเฉพาะเลยไหมครับเกมนี้
ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่เรารู้ว่ามีแฮมิลตัน ซัวเรซอ่ะ คือ ท่าเรือเองก็ต้องคอร์สด้านข้างต้องโยนหาแฮมิลตัน ซัวเรซซึ่งมันก็เป็นจุดเด่นของทีมเขาอยู่แล้ว เราก็ ไม่ใช่แค่ผมรู้ ผมว่าใครก็รู้ทั้งลีกอ่ะ ใครๆเขาก็ต้องเตรียมตัวอย่างนี้แล้ว แต่แค่ว่าเผอิญว่าก็ต้องยอมรับผมสู้ไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่รอดเหมือนกันครับ
สรุปครับเจอกับความกดดัน ในเกมที่แฟนบอลเยอะๆอย่างเงี้ยพี่มองไงบ้างครับตรงนี้
ครับ มองยังไงก็เป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องประตูบาดเจ็บด้วย แล้วก็ ยังไงก็ต้องให้กำลังใจ แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นกับเขาต่อไปอยู่แล้ว ยิ่งเจอวันนี้ในสถานการณ์ที่มันกดดันแบบนี้จริงๆ ก็ดีแล้วก็หวังว่าน้องจะต้องผ่านไปให้ได้ครับ เพราะว่า ในมุมกลับกันมันก็เป็นผลดีของเขาที่เขาได้รับโอกาสอันนี้ด้วย ถ้าเขาผ่านมันไปได้ ผมคิดว่าเขาก็ด้วยหุ่นสรีระหรืออะไรก็ตามเนี่ย ผมมองว่าถ้าเขา รอบนี้ ถ้ามันถึงโอกาสเขาแล้วเขารักษามันได้ ผมคิดว่าเขาก็เป็นช้อยเลือกที่ดีของประตูเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ